ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้คุณหมอพรเทพจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของ PM สองจุดห้า มาดูกันว่าสาเหตุต้นตอของเขาเกิดจากอะไรรวมถึงหากเราได้รับ PM สองจุดห้า มากๆเข้าไปแล้วเนี่ยมีผลอะไรต่อร่างกาย รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร เราร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับพี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องมี่ครับ
คุณหมอคะ พี เอ็ม เนี่ยมันชอบมาในช่วงไหนอะไรยังไงมันเกิดจากอะไรบ้างคะ
ครับคือ คือมันเป็นฝุ่นละอองเล็กๆนะ
อืม
เล็กขนาดว่ามันสามารถทะลุทะลวงจากปอดเข้าสู่กระแสเลือดได้
ค่ะ เข้าไปในเส้นเลือดเราได้เลยเหรอคะ
เข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็ลอยอยู่ในเส้นเลือดได้
อืม
ขนาดมันเท่ากับเชื้อโควิด
เล็กมาก
อ่านั้นก็ประมาณ
ค่ะ
สองจุดห้า เนี่ยคือเชื้อไวรัสนะ
ค่ะ
คือ สองจุดห้า ส่วนในล้านส่วนนะของของเซนติเมตรเนี่ยของเมตรของของเซนติเมตรเราก็จะต้องรับรู้ว่า
อืม ค่ะ
มันมาแล้วก็ต้องป้องกันอย่าเอามันเข้าร่างกายเพราะเข้าไปแล้วมันก็ไปกระตุ้นทำให้ปอดเราทำงานไม่ดีผิดปกติ
อืม ค่ะ
กระตุ้นให้เกิดมะเร็งตามที่ต่างๆเนาะมันไปตรงไหนก็ไปกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยพยายามจะทำลายทำมันแล้วก็
อืม
ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์แล้วเป็นมะเร็งได้
มีโทษเยอะมาก
โทษเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ คุณหมอบางคนก็บอกว่ามันก็มาแค่ช่วงสั้นๆ คุณหมอขา แต่มันมาทุกปีถูกต้องไหมคะ
อ่า เออมันมาช่วงที่หน้าหนาวช่วงแรกๆเพราะว่าเราเกิดความหนาวเนี่ยมันจะกดอากาศลงมา
อืมค่ะ อืม
แล้วพอเข้าหน้าหนาวมัน แผ่นดินต้นไม้มันแห้งมาก
ค่ะ
มันก็จะลุกเป็นไฟหรือคนไปจุด
อืมมีไฟป่าบ้างอืม
ไฟป่าบ้างอะไรพวกนี้มันก็เรื่องจากมันเผาแล้วมันขึ้นไปไม่ได้ไง
ค่ะ
ความกดดันข้างบนสูงมากหน้าหนาวเนี่ย
อืม
มาจากเมืองจีนกดลงมันก็เหมือนเอาฝุ่นอยู่ใน
ค่ะ
อยู่ในอ่างแอ่งกระทะ
อืม
โดยจังหวัดที่มันอยู่ทางเหนือนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอ่ง
ค่ะ
พอขึ้นไปไม่ได้มันก็กดลงมาก็กลายเป็นทั้ง ฝุ่น
อืม
ควันแล้วเป็นพิษเหมือนเราอยู่บ้านแล้วดมควันพิษตลอดเวลา
ค่ะ
มันไม่ใช่เดือนสองเดือนนะแต่ส่วนใหญ่มันจะมาประมาณนี้ธันวามกราคมกุมภามีนาเมษา
อืม
ห้าเดือนนี้ เป็นเดือนที่อันตรายที่สุดเลยเรายังไม่พ้นนะเดือนนี้ยังอยู่อยู่อยู่ในพ้นที่เราจะต้องมีอันตราย
ค่ะ รวมถึงเรื่องของรถราต่างๆด้วยนะคุณหมอนะมลพิษต่าง
ครับใช่ใช่ มันก็ เกิดจากการเผาไหม้ของพวกน้ำมันดีเซล
ๆอืม ค่ะ
น้ำมันดีเซลมันจะมีเขม่าวควันละเอียดมาก
ค่ะ
มันก็จะเป็นผงพวกเราเนี่ย
ฟังแบบนี้แล้วเราจะรับมือยังไงคุณหมอคะ
ครับครับก็ข้อที่หนึ่งเลยก็คือมันจะมีประกาศราชการเข้าไปดูได้ว่าพื้นที่นี้แอเรียนี้เนี่ย
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่แล้วสำหรับชาวบ้านที่อยู่ไกลๆมันก็จะไม่มีจุดวัดนะเราใช้มองรถมองเสาไฟฟ้า
อืม ค่ะ มองเห็นไหมใช่ไหม <laughs> ค่ะ
อ่ามองเห็นเสาไฟฟ้าไหม ถ้าเรา มองเสาใหญ่เนี่ยถ้ามองไม่เห็นเสาที่สี่นะเสาไฟฟ้าแรงสูงเสาที่สี่เนี่ยแสดงว่าฝุ่นมันเกินเกือบร้อยละ
อืม ค่ะ
ห้าสิบถึงร้อยละ
อืม
ถ้าเสาเตี้ยก็คือเราจะต้องนับเสาเตี้ยไปแปดเสา
ค่ะ
ถ้าเรามองมองไม่เห็นเสาที่แปดนี่นะเดาได้เลยมันจะต้องเกินห้าสิบถึงร้อยแล้ว
อืม
เริ่มเป็นพิษต่อต่อคนที่มีความเสี่ยง
หมอคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องไปในพื้นที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำไงคะ?
อ่าก็หน้ากากสองชิ้น
หน้ากาก สอง ชิ้น
อ่าหน้ากากอนามัยนี่นะครับเนี่ย
ทั่วๆไปอย่างงี้เลย
อย่างนี้เลยหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้ามันร้อยนะสองชั้นเลยฮะ
ค่ะ เออ
ถ้ามันห้าสิบชั้นเดียวก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้ามันยังไม่สบายใจนะเราสองชั้นนี่นะเราเอากระดาษทิชชูชุบน้ำไว้ตรงกลางเลยทิชชูที่มันไม่ยุ่ยนะ
อ๋อที่แบบหนาๆหน่อย
ทิชชูที่อยู่ในห้องครัวที่เราใช้เนี่ยเอาไว้ตรงกลางแล้วชุบน้ำแล้วปิดไปก็ใส่อย่างนี้ก็จะป้องกันได้ไม่น้อยทีเดียวเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรง
ยังไงคะคุณหมอ?
ออกกำลังกายทุกวัน
อืม
แต่ว่าถ้าฝุ่นมันมาเยอะๆออกกำลังกายนอกบ้านไม่ได้นะฮะท่านต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงโดยวิธีที่อยู่ภายในอยู่ในฟิตเนสให้ร่างกายแข็งแรงไว้
อืม ค่ะ
มันจะกำจัดออกไปเยอะต่อไปก็ต้องกินอาหารพวกนี้เปรี้ยวๆโอ้นี่น้ำลายหกเลยเปรี้ยวฝาดขมนะนี่ฝาดนะ
ค่ะ อืม
แล้วเนี่ยจะขมหน่อยเนี่ย
เป็นพืชผัก
กล้วยเล้งอะไรพวกนี้จะผักขมนะคือกินพืชผักผลไม้ที่ฝาดเปรี้ยวขมมันจะทำให้ภูมิต้านทานร่างกายเราดีขึ้น
ค่ะ มันจะช่วย
ทีเซลล์มันจะดีขึ้นจะกลับจะจับกินพวกฝุ่นนี้ทิ้งไป
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็จะมีการขับเสมหะมาเยอะจากไอ้พวกเนี้ยเนี่ยใบชะพลูเนี่ยขับเสมหะมาไล่มันออกมา
ค่ะ อืม นอกจากอาหารแล้วคุณหมอการที่จะจัดการในบ้านเรา คือบางคนบอกว่าฝุ่น
โอ้โห
ฝุ่นข้างนอกเยอะแล้ว แต่ในบ้านก็เยอะเหมือนกัน คุณหมอ
ห้าสอ
ทำไง?
ผมบอกให้เลยนะ
คะ
ห้องนอนบ้านผมนี่ห้ามมีรูปแขวนเลยนะรูปแขวนเนี่ยออกหมดเลย
รูปสวีตก็ไม่ได้เหรอคะ?
ไม่ได้ไม่ได้เพราะแล้วก็รูปที่แขวนนี่จับฝุ่นเลยนะ
อ๋อ ใช่ ๆใช่ค่ะ
แล้วทุกอย่างต้องเข้าตู้หมด
อืม
ปิดหมด
ค่ะ
ทำความสะอาดโต๊ะที่นอนอย่างน้อยอย่างน้อยนะอาทิตย์ละครั้งเช็ดได้หมดเลยโต๊ะของที่วางอยู่ต้องย้ายเอาไปปัดฝุ่นให้ดีก็คือของที่จะวางไว้เนี่ยใส่กล่องให้หมด
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะใช้ก็เปิดเอาอันนี้สำคัญมากนะกินฝุ่นแล้วตรวจดูว่าบ้านเราเนี่ยมีรูมีช่องตรงไหนบ้างเนี่ยมันเข้ามาตามร่องเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องซ่อมให้หมดนะเพราะว่าตอนข้างนอกร้อยเนี่ยเราต้องทำในบ้านเราให้มันต่ำกว่าห้าสิบให้ได้ทีนี้สำหรับคนที่เป็นกลุ่มหกศูนย์แปด
ค่ะ ค่ะ กลุ่มเสี่ยงนี่แหละค่ะคุณหมออืม
กลุ่มเสี่ยงเตรียมยาไว้เดี๋ยวหาซื้อยาไม่ได้นะ
ยาอะไรบ้างคะ?
ยาหืดหอบยาโรคหัวใจเตรียมยาให้พอเพราะบางทีเราออกไปไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ฉุกเฉินเนาะ
แล้วคนไกลบ้านถ้าป่วยต้องรีบพาไปรักษามีอาการทางหายใจทางร่างกายพาไปรักษาบางทีมันถึงกับชีวิตได้เพราะฝุ่น
ค่ะ คืออย่าปล่อยไว้เออ
อย่าปล่อยไว้
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็บ้านผมมี สำรองนะ
คะ
มีกระป๋องออกซิเจนไว้
อืม อันนี้ อันนี้ก็จำเป็น
ไว้สูดที่สุดเลยถ้าแย่ๆสูดเลยซื้อเลยสูด
ค่ะ อืม
แล้วดีกว่านั้นก็คือว่าบางบ้านนี่มีเครื่องฟอกเปลี่ยนอากาศเป็นออกซิเจน
ค่ะ
แล้วก็เสียบไฟมันก็เปลี่ยนอากาศในห้องเป็นออกซิเจนแล้วก็เป่าเข้าไป
อืม มันเหมือนกรองให้เรา
เมื่อสูดเข้าไปสูดออกซิเจนให้
ค่ะ
ซื้อมาแล้วต้องรู้ว่าเครื่องกรองเนี่ยมันใช้กับห้องขนาดเท่าไหร่ แล้วสำคัญคือซื้อมาแล้วต้องรู้วิธีใช้
อืม ค่ะ
วางให้ถูกที่
<chuckles> ต้องวางตรงไหน เอาคุณหมอแนะนำหน่อย จริงๆแล้วควรวางจุดไหน
บางคนก็บอกโอ้ยเดี๋ยว อยู่ห้องนอน อยากได้ออกซิเจนเยอะๆวางบนหัวเตียงเลย
อ้าว
ไม่ได้
ไม่ได้
ห้ามเลยนะเพราะว่าเวลามันทำงานเนี่ย
ค่ะ
มันจะดูดอากาศเข้า
เข้าไปใช่ไหมคะคุณหมอ
เข้าข้างล่างเนี่ย
อืม
แล้วมันก็เป่าออกข้างบน
มันก็คือเหมือนปล่อยออกมาทางนี้
แต่ว่าวางบนหัวเตียงปุ๊บเรานอนตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ดูดเอาอากาศแย่ๆผ่านหน้าเราแล้วเราก็สูดอากาศแย่ๆเข้าไป แล้วมันออกมามันปล่อยไปมุนไป
ค่ะ
มันไม่ได้เคยได้อากาศดีเลย
อื
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะข้อที่หนึ่งห้ามวางบนหัวเตียง
ม ค่ะ
อันที่สองอย่าไปวางอยู่ใต้แอร์ เพราะแอร์มันดูดแรงมาก
ค่ะ
ดูดเอาอากาศไม่ดีแล้วเป่ามาให้เรานอน
อืม
มันไม่เข้ามานี้ออกนี่หรอกมันดูแต่อากาศไม่ดีแล้วเป่ามาแล้วก็ดูดเข้าดูดออกวนอยู่ในนี้
ค่ะ มันสู้ไม่ได้สู้แรงไม่ได้
สู้ไม่ได้ความแรงอันที่สองนะ
ค่ะ
อันที่สามคืออย่าไปวางติดฝา
ค่ะ
เพราะความร้อนเกิดขึ้น
อืม เพราะว่ามันต้องใช้งาน
แล้วก็ ใช้เสียงดังกลางคืนนี้เราต้องโปรดบางทีมีโหมดกลางคืนนะ
ค่ะ แล้วแต่รุ่นใช่ไหม
ถ้าไม่มีโหมดกลางคืนก็วางไกลๆหน่อยมันดังแล้วต้องวางในที่ที่อากาศเข้า
ค่ะ
ได้สะดวกสองทางที่ทุกทิศทาง
ค่ะ
บางทีมันดูดเข้าสองทางนะ
อืม
ก็เราต้องวางให้ถูกที่ที่อากาศถ่ายเท แล้วข้อห้าม ที่สำคัญมากคือ ห้ามไปใช้ฟอกอากาศในห้องน้ำ
อ๋อ
เพราะว่าอะไร
คะความชื้นเหรอคะคุณหมอ
บางคนโอ้ห้องน้ำมันสกปรกอยากฟอกจังเลย
<chuckles>
ความชื้นเข้ามา
ค่ะ
แล้ว ตรงนี้เลยเชื้อราเต็มเลยแทนที่จะฟอกอากาศดีๆมันกลับ เอาอากาศดีๆมาผ่านเชื้อราแล้วปล่อยให้เราอีก
อืม ค่ะ
เราได้เชื้อราอีกห้ามไปฟอกในห้องน้ำเด็ดขาดเลยนะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายเลยนะต้องรู้ว่าแผ่นกรองที่อยู่ในนี้มันมีอายุนะ
อืม ต้องดูสีเหรอคะคุณหมอสังเกตยังไง
ไม่ใช่ หกเดือนต้องเปลี่ยน
สังเกตยังไง รอบหกเดือน
ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องยาวๆเนี่ยหกเดือนต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ถ้าไม่เปลี่ยนต้องเอาไปฟอกไปล้างไปอัดใหม่
อืม
ไม่ใช่ฉันซื้อมาแล้วฉันใช้มันห้าปีสิบปีเลย มันตันแล้วมันกรองไม่ได้แล้วมันก็เหมือนกับเครื่องเป่าๆเปล่าๆหกเดือนต้องเอาไป
ค่ะ
ไปเปลี่ยนไส้กรอง
ค่ะ
ไส้กรองก็ไม่น่าแพงฮะเดี๋ยวนี้ก็ถูกแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงเรื่องของโทษของ PM สองจุดห้า ให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับก็คือว่าถ้าเรารู้ว่า มันเกิน ร้อยไปเมื่อไหร่นี่นะ คนที่เป็นกลุ่มหกศูนย์แปดต้องห้ามออกจากบ้าน
ค่ะ
ถ้าจำเป็นต้องใส่หน้ากากสองชั้น
อืม
ถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบทุกคนไม่ควรออกจากบ้าน
งดกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ
นดกิจการการแจ้งห้ามออกไปเลยทุกคนป่วยไม่ป่วยไม่ควรออกเพราะมันจะทำให้ป่วยได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องทำบ้านให้สะอาด
ค่ะ
เราจะได้ปลอดจากนอกจากโรคจาก พี เอ็ม แล้วยังโรคต่างๆมากมายก็จะปลอดโรคปลอดภัยถ้าบ้านเราสะอาด ทั้งสะอาดอนามัยทางสิ่งแวดล้อมแล้วสะอาดอากาศด้วยครับ
อืม ค่ะ ทุกคนช่วยกันนะคะคุณผู้ชมเริ่มจากตัวเราก็คือถ้าเราทำบ้านให้สะอาดปลอดภัยรวมถึงพฤติกรรมต่างๆ ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ถือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงที่ดีนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย